เนโครคีปปราการต้องสาปนิรันดร์สถานที่อยู่อาศัยของเหล่า undead แห่ง Land of Dawn สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมไมกี้ แล้ววันนี้เราอยู่ในรายการ MLBB Explore EP ที่ 2 โดยวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปประจนภัยในป้อมปราการต้องสาปที่ถูกปิดตายมาเป็นเวลาหลายศตวรรษอย่างเนโครคีปกัน ว่ามีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องย้อนไปไกลมากๆ ตั้งแต่สมัยที่อาณาจักรโมริยันเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมานะครับ ซึ่งในตอนที่อาณาจักรโมริยันนะครับถือกำเนิดขึ้นมา ก็มีเมืองป้อมปราการเมืองหนึ่งนะครับเกิดขึ้นมาพร้อมกันด้วย โดยเมืองนั้นนะครับชื่อว่าเมืองลิสเบิร์กครับผมทำหน้าที่เป็นป้อมปราการนะครับซึ่งหน้าที่หลักๆของเมืองลิสเบิร์กนะครับนั่นก็คือการป้องกันพวกปีศาจนะครับเล็ดลอดเข้าไปยังอาณาจักรหลักอย่างโมริยันนะครับโดยถึงแม้นะครับเมืองลิสเบิร์กเนี่ยจะเป็นเมืองที่เป็นเมืองปราการด้านหน้าสุดนะครับแต่ว่าการค้าขายแล้วก็เศรษฐกิจในเมืองเนี่ยดีมากๆเลยครับผมเพราะว่าเมืองเมืองนี้นะครับจะมีหญ้าวิเศษนะครับที่ชื่อว่าหญ้าแสงจันทร์กับแร่อีกหนึ่งชนิดนะครับอย่างแร่แสงจันทร์นะครับซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยสามารถนำไปใช้เป็นการปรุงยานะครับหรือว่าสร้างชุดเกราะหรืออาวุธนะครับที่ทรงพลังมากๆเลยครับผมโดยเหตุผลที่มีแร่แสงจันทร์แล้วก็หญ้าแสงจันทร์ขึ้นรอบๆตัวของเมืองเนโคคีฟนะครับเกิดจากการที่ใต้เมืองเนโคคีฟนะครับมีสุสานขนาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นสุสานของเทพโบราณนะโดยเจ้าโลงศพยักษ์อันนี้นะครับก็จะทำการแผ่พลังงานออกมานะครับผมทำให้เกิดความผิดปกตินะครับรอบๆเมืองเนโคคีฟไม่ว่าจะเป็นหมอกนะครับที่หนามากๆหรือว่าพวกหญ้าต่างๆหรือว่าแร่ต่างๆเกิดขึ้นมามากมายเลยครับผมโอเคครับต่อมาเราก็จะมาดูแฟชั่นการแต่งตัวนะครับของชาวริสเบิร์กกันนะว่าเป็นยังไงโดยชาวริสเบิร์กส่วนใหญ่นะครับก็จะแต่งตัวมาในธีมแนวของยุคกลางนะครับแล้วก็จะมีแมสกันด้วยนะครับเนื่องจากหมอกที่หนานะส่วนโซนชั้นสูงขึ้นมานะครับก็จะเหมือนกับเหล่าอัศวินแล้วก็ขุนนางนะครับตามนวนิยายต่างๆแบบนี้เลยครับผมก็น่าจะได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นนะครับของอาณาจักรเนโคคีฟกันเราก็จะเริ่มที่รถม้านะครับที่ด้านในนะจะมีหญิงสาวรูปงามนะครับโดยหญิงสาวคนนี้นะครับเป็นบุตรีนะครับของตระกูลไกอัสโดยชื่อของเธอนะครับจะมีชื่อว่าเวกซนาไกอัสครับผมโดยเธอนะก็ได้เดินทางมาที่อาณาจักรลิสเวิร์กนะครับโดยสิ่งแรกนะครับที่เวกซนาเลือกที่จะทำนะครับเมื่อมาถึงอาณาจักรลิสเบิร์กนั่นก็คือการแจกจ่ายขนมปังนะครับให้กับคนไร้บ้านนะครับหรือว่าประชาชนแถวนั้นนะครับผมฉากถัดมานะครับก็จะเป็นฉากที่มีทหารนะครับกลับจากการทำสงครามกับพวกปีศาจนะครับผมจะเผยให้เห็นรูปทรงนะครับของดยุคแอตติคัสนะครับซึ่งทั้งสองคนนะกับเวกซนาเป็นคู่รักกันนะครับโดยเมื่อเวกซนานะเห็นตัวของแอตติคัสนะครับเธอก็ดีใจนะครับพร้อมวิ่งเข้าไปหาตัวของท่านดยุคทันทีแล้วก็จะตัดฉากมาที่ข้างในโบสถ์นะครับโดยจะเป็นพิธีแต่งงานของทั้งสองคนนะครับซึ่งก็เป็นประเพณีและพิธีการแต่งงานนะครับแบบราชวงศ์แบบทั่วๆไปเลยครับโดยจะทำการสวมแหวนแต่งงานนะครับของคู่บ่าวสาวแต่อลิสนะครับได้แพร่คำสาปนะครับใส่ทหารหนึ่งนายนะครับทำให้ทหารคนนั้นนะครับเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมานะครับแล้วก็พุ่งโจมตีเข้าใส่ตัวของเวกซนานะแต่ว่าท่านดยุคนะครับแอตติคัสก็ได้ปัดการโจมตีออกไปนะครับแต่ทุกอย่างก็สายไปแล้วนะครับคำสาปที่อลิสแพร่ใส่ทหารคนนั้นนะครับผมมีผลทำให้ไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะครับหรือว่าเหล่าทหารนะครับที่มีความใกล้ชิดกับอาบีนะจะถูกเปลี่ยนกลายเป็นปีศาจทุกคนเลยครับไม่เว้นแม้แต่ตัวของดยุคแอตติคัสเอง โดยตัวของแอตติคัสเองนะครับเมื่อเขาถูกเปลี่ยนเป็นปีศาจนะเขาก็เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาแล้วก็พุ่งไปโจมตีใส่เว็กซาน่านะครับลีโอมอร์ดนะฮะตอนนั้นอยู่ตรงนั้นด้วยเขาก็เลือกตัดสินใจนะครับที่จะช่วยราชวงศ์โดยการแทงข้างหลังนะครับองค์ราชันของตัวเองครับและสุดท้ายนะครับแอตติคัสก็หลุดพ้นจากคำสาปครับผมโดยความตายของตัวเขานั่นเองและในช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิตแอตติคัสนะครับเขาก็ได้มอบคาถานะครับที่สืบทอดกันมาในตระกูลของเขาให้กับเว็กซาน่านะครับโดยเงื่อนไขการใช้คาถานี้นะครับผมจะใช้ได้ในสายเลือดของราชวงศ์เท่านั้นซึ่งเว็กซาน่ากับตัวแอตติคัสเองเนี่ยครับทำการแต่งงานเป็นคู่สมรสกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เว็กซาน่านะครับมีคุณสมบัติในการใช้คาถาชิ้นนี้นะครับผมตัดไปที่ด้านนอกนะครับเหล่าปีศาจเนี่ยแม่งก็บุกเข้ามากันเยอะเลยครับแล้วตัวลีโอมอร์ดเองก็เริ่มจะกันไม่ไหวแล้วนะประชาชนเนี่ยล้มตายกันมากมายเลยครับการสู้กับปีศาจจากกระบีนะครับก็ว่าหนักหนาแล้วนะแต่ลีโอมอร์ดเนี่ยต้องมาสู้กับพวกปีศาจนะครับที่เกิดจากการกลายพันธุ์ของพวกมนุษย์อีกครับผมเว็กซาน่านะเขาก็ไม่มีทางเลือกนะครับผมสุดท้ายนะเขาก็นึกถึงคำพูดของลอร์ดแอตติคัสนะครับแล้วก็เลือกนะครับที่จะใช้พลังของคาถาครับผมฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่เว็กซาน่านะครับทำการเอาคาถานะครับปักลงบนพื้นนะครับของอาณาจักรริสเบิร์กนะครับแล้วก็เป็นการหยิบยืมพลังนะครับจาก The Seal นะโลงศพโบราณนะครับผมทำให้มีแสงแผดพุ่งขึ้นมาจากผืนดินนะครับโดยแสงพวกนี้หากโดนพวกปีศาจนะครับจะทำให้พวกปีศาจนะสลายไปในทันทีครับผมแต่ถ้าเกิดโดนมนุษย์นะครับพวกมนุษย์เหล่านั้นก็จะกลายเป็น undead ครับผมแล้วก็ต้องอยู่ในเมืองนี้ไปตลอดกาลนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เว็กซาน่านะครับต้องเลือกที่จะจ่ายนะเพื่อที่จะรักษาอาณาจักรแห่งนี้เอาไว้นะครับนับจากนั้นมานะครับเมืองแห่งคำสาปที่ทำให้คนไม่ตายนะก็ถือกำเนิดขึ้นมานะครับโดยมีชื่อว่าเนโครครีปนั่นเองครับผมและเมืองนี้ก็ถูกปิดตายนะเพราะว่าใครก็ตามที่เข้าไปนะครับทุกคนจะติดคำสาป undead กันหมดเลยครับผมแต่ก็มีหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือฟารามิดนะซึ่งเป็นหมอจากเมืองหลวงนะครับโดยเขาแอบชอบตัวเว็กซาน่ามานานละก็เลยเข้าไปช่วยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของเนโครครีปนี่ก็จะเป็นภาพ before after นะครับของประชาชนทั่วไปแล้วก็ทหารนะครับที่ถูกเปลี่ยนเป็น undead แล้วก็ปีศาจนะครับซึ่งท่านดยุคเนี่ยก็เท่มากๆเลยนะในร่างปีศาจขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับบ๊ายบายครับผมกินน้ำวันละ8แก้วไว้นะจะได้ไม่เจ็บคอบ๊ายบายครับ